สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Hikvision Fire Safety นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบนะครับ Fire Alarm Conventional นะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมี Fire Alarm Control Panel นะครับ มีตัว Sounder นะครับ Strobe Light นะครับ แล้วก็ Alarm Bell นะครับ วันนี้จะเป็น Fire Strobe Light นะครับ ส่วนลายการ detect ครับ ก็จะมี Heat แล้วก็ Smoke นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Heat Detector นะครับ การทำงานของ Heat Detector นะครับ ก็ถ้ามี 2 วิธีเนาะหนึ่งก็คือแบบการทำงานที่อุณหภูมิเปลี่ยนฉับพลันนะครับ เกิน 8 องศาขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะ alarm เนาะ แล้วก็อุณหภูมิเกินกว่า 57 องศานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันนะครับ โดยเราจะมีไดร์เป่าผมทำความร้อนนะครับ มาเป่าที่ตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม นะครับ
Welcome.
นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวไหนจับได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะมีไฟสีแดงบอกสถานะนะครับ แล้วก็มี alarm เข้ามาที่ตัว control panel นะครับ รวมถึงพวก strobe light ของเรานะครับ ก็จะทำงานส่งเสียงออกมาครับผม แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ กับการทำงานของระบบ Fire Alarm นะครับ Conventional ของ Hikvision ครับผม ยังไงวันนี้สั้นๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ